พรคลินิกศูนย์เลเซอร์ผิวพรรณและเส้นผมอีกระดับของการรักษาในความคุ้มค่าที่สัมผัสได้จริง ไดกินอัจฉริยะด้านระบบปรับอากาศจากประเทศญี่ปุ่น เครื่องสำอาง เค เอ็ม เอ The Fairy Tale Collection ประกายแห่งอัญมณีที่สะกดทุกสายตา สัปดาห์หน้า ติดตามความประทับใจพระจริยวัตรส่วนพระองค์ ที่คุณผู้ชมไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อน
นั่งสิคะหนูนั่งสิเออ
นั่งอ่านั่งนั่ง
นั่งนั่งนั่ง อืม
อืม
ถ้ามีอาหารให้ไม่กัด
อร่อย
เยี่ยมชมสถาบันวิจัยจุฬาภรณ์ และทรงเล่าถึงพระพลานามัยของในหลวงอย่างละเอียดที่สุด
ต้องถามว่าพระองค์ท่านใดที่จะต้องตรัสกับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระองค์ท่านถึงจะ ทรงยอมฟังและและและเชื่อพระพุทธเจ้าค่ะ
ราตรีสวัสดิ์ครับ พี่น้องชาวไทย